พลังหลักมือนี้สิรับเรื่องลีลาอามเทพอมาตย์ชโย
ค่ะ
นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องสิอยู่เป็นกำลังใจกับลูกกับหลานจนตลอดสอดแจ้ง
ว่าอยากได้หลักการใช้พี่น้องที่สุดสอดแง่
เป็นสังกะสีไว้เป
บ่แม่นผู้เจ้าจะเฝ้าหอมแก้มกัน
เป็น
ถ้าหอมก่อนเลยละ
หอมตอนเตยละ
เสียก่อยว่าผู้เฒ่านั่งขาเบิ่งนั่นหรอ
บ่ดอกเพิ่นมานั่งถามฟังลำ
โอ้ยอย่าเถียง
โอ้
ผู้ใดมาถามว่าเรียนอะไรดีก็บ่อยสิใกล้หอมแก้มกันขอเสียงไง
เอาจังสี่ฉะนั้นแล้วหกโมงเช้าจังสี่หอมแก้มกันเนาะ
โอเคตามนั้นเลย
เอาความสิมือนี้บ่ต้องบอกหลายนะครับความหักความผูกพันพี่น้องแนวบอยศิริชัยบ่เคยลืมพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษหากพี่น้องบ่สนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยก็บ่ได้มีมือนี้ครับเต้ยเงี้ยวๆช่วงนี้ช่วงแรกอุ่นเครื่องให้พี่น้องก่อนครับ
ค่ะ
เงินเยอะมากเลยวันนี้
เหรอคะ